ซื้ออีกครั้ง ฟีเจอร์ใหม่จาก Shopee ฟีเจอร์ดีๆสำหรับนักช็อป สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของผมนั่นเองนะครับ ก็ในวิดีโอนี้มีอะไรนะครับ ในวิดีโอนี้จะอยู่ในส่วนของ Shopee นะครับ ก็ห่างหายจาก Shopee ไปนานพอสมควรนะครับ ก็ฟีเจอร์ใหม่ที่ Shopee ออกขึ้นมาเนี่ยนะครับ ชื่อว่าซื้ออีกครั้งหรือว่าซื้อซ้ำนะครับ ทีนี้เนี่ยมันดียังไง เรามาดูข้อมูลเนี่ยเขาก็จะมีขึ้นมานะครับ ว่าซื้ออีกครั้งเป็นฟีเจอร์ที่จะต้องใช้มือถือในการทำงานนะครับ แต่ว่าเรามาดูกันก่อนว่ามันดียังไง นะครับ เวลาที่เราเคยซื้อสินค้าไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วเราอยากจะกลับมาซื้อซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้ นะครับ ก็คือเลือกดูจากตรงนี้ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในคอมนะครับ หรือดูจากตรงนี้ ซึ่งข้อดีของมันคือมันสะดวก เหมือนเราอยากซื้อครีมตัวเดิมที่เราเคยใช้มันใช้หมดแล้วเราจะซื้ออย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะซื้อได้ นะครับ แล้วก็โดยส่วนใหญ่แล้วร้านที่ราคาเดิมเนี่ยมันก็จะถูกกว่าร้านอื่นอยู่ดี นะครับ เห็นไหม ครับ อันนี้ก็คือข้อดี เราสามารถเข้ามาเลือกซื้อสินค้าเดิมที่เราเคยซื้อได้ แต่เราก็สามารถค้นหาได้นะครับว่าสินค้าที่เราเคยซื้อเนี่ย จากร้านนั้นเนี่ยมันถูกอยู่หรือเปล่า แล้วเราก็ลองเอาไป search ดูใน Shopee ว่าเอ้ย มันถูกไหม ถ้าถูกเราสามารถที่จะ ซื้อซ้ำได้เลย อ่ะทีนี้เรามาดูในคอมพิวเตอร์กัน ไม่ใช่ในคอมพิวเตอร์ เรามาดูใน แอป นะครับของ Shopee ครับ ก็เข้าไปที่ Shopee พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ให้เรากดที่ฉันตรงนี้นะครับเนี่ยที่ผมเอามาวนๆเนี่ย พอเราคลิกเสร็จแล้ว มันจะมีคำว่าเห็นไหมครับ มันจะมีคำอยู่2คำ ก็คือตรงนี้ประวัติ เราเข้าไปดูประวัติทั้งหมดได้กับ ที่เราเคยซื้อสินค้าเอาไว้อยู่แล้ว เราสามารถกดเลือกซื้อซ้ำได้เลย เราสามารถกดเลือกซื้อซ้ำได้เลย นะครับเห็นไหมครับ ก็เนี่ยเราก็กดเข้ามา ถ้าเราอยากซื้อโคมไฟใช่ไหมครับ เราก็ซื้อซ้ำได้เลยเห็นปะ เหมือนตอนนี้ราคาก็ถูกลงด้วยนะครับ จากเดิม ตอนนี้เหลือแค่ เห็นไหมครับ สินค้าราคาถูกลงเพราะว่าเขาทำเป็น flash sale พอเขาทำเป็น flash sale เนี่ย สินค้าก็จะราคาถูกลง อันนี้ผมก็แนะนำว่าเราก็น่าสนใจนะครับเราก็เข้ามาดูได้เห็นปะมันเป็น flash sale ถูกลงนะครับ ทีนี้ เราจะเลือกซื้อเนี่ยเราก็กดแล้วเราก็เลือกซื้อได้เลย หรือว่านะครับเราจะย้อนออกมา ในส่วนมันช้านะครับ ในส่วนของประวัติ ดูประวัติก่อนก็ได้นะครับว่าเอ้ยสินค้าที่เราจะซื้อเนี่ยคืออะไรผมก็กดเข้าไป ปั๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะมีข้อมูลเข้ามาว่าเอ้ยเราสามารถกดซื้อซ้ำได้เลย เห็นไหมครับเนี่ยจากตรงนี้ได้เลย หรือเราจะซื้ออันนี้เราก็เลือกซื้อได้เลย นะครับ เห็นไหม เนี่ยสินค้ามันก็จะราคาถูกลง เราสามารถเลือกซื้อซ้ำได้หมดเลย เห็นไหมครับ ก็ถือว่า ถามผมว่าโอเคไหมผมว่ามันโอเคมากเลยนะเพราะว่ามันถูกไง นะครับแล้วเราเคยซื้อสินค้าที่มันถูกอยู่แล้วพอเรามาเจออันนี้แล้วมันถูกอีกมันก็เลยยิ่งทำให้ มันง่ายนะครับแล้วก็มันก็สะดวกด้วย นะครับไม่ต้องไปนั่งค้นหาว่าเอ้ยสินค้าที่เราเคยซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ เราอาจจะดูสินค้าสมมติเราอาจจะดูตัวโคมไฟเอาไว้สมมติว่าโคมไฟที่เราซื้ออะสมมติอันนี้ผมดูโคมไฟอันนี้ไว้ นะครับ แล้วผมจะซื้อใช่ไหมผมก็ อันนี้เนี่ยราคาเดิมมันอยู่ที่60 วัตต์ผมซื้อไป60 วัตต์เนี่ย ก็อยู่ที่450อย่างเงี้ยก็คือถือก็ ถูกแล้วก็ถูกลงแล้วก็ซื้อได้แบบเนี้ยนะครับแล้วก็เอามาใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเรากลัวว่าจะแพงใช่ไหมเราก็ไป search ดูก่อนเลยครับโคมไฟอย่างเงี้ยนะครับ โคมไฟ โซลาร์เซลล์โคมไฟโซลาร์เซลล์เห็นไหมครับแล้วเราก็มานั่ง search อย่างนี้ดูก่อนก็ได้ อย่างอันนี้เนี่ยเห็นไหมเขาถูกแต่ว่า กี่วัตต์เราก็มาเลือกดูได้นะครับเห็นไหมซื้อ2ชิ้นลด 5% แบบเนี้ยก็จะมีตอนนี้มันก็จะมีคู่แข่งออกกันมาแข่งกันเยอะแยะมากมายนะเราก็เลือกดูเลือกช็อปได้เห็นไหมก็จะมีเนี่ย มีถึง1,000 กว่าบาทเห็นไหมครับ เนี่ย เราก็มานั่งไล่ดูแต่ว่านี่คือก็เป็นตัวอย่างนะเพื่อนๆก็ลองเอาไปลองใช้ดูนะครับสำหรับสายช็อปเอาง่ายๆสายช็อปก็คือคุณก็จะได้ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาค้นหาข้อมูล นะครับก็คือซื้อจากร้านเดิมแบบเดิมๆก็ได้ครับจะได้ไม่ต้องช้าแล้ว ข้อมูลเดิมเรามีอยู่แล้วเราแค่กดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับอ่ะย้อนมาดูอีกครั้งหนึ่งก็คือให้เรามาเลือกดูตรงที่คำว่าการซื้อของฉันนะครับตรงนี้ ตรงนี้ ปั๊บเนี่ยนะครับตรงนี้ แล้วเราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับกดปั๊บเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย ก็เราเลือกซื้อกดซื้อตรงเนี้ย อีกครั้งเนี่ยนะครับได้เลยอ่ะเนี่ยสมมติถ้าเรากดซื้ออีกครั้งปุ๊บก็กดซื้ออีกครั้งข้อมูลก็จะเข้ามาแบบนี้ให้เราแล้วเราเลือกชำระเงินได้เลย นะครับ โอเคก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสายช็อปทุกท่านเลยแล้วกัน นะครับที่ เข้ามาช็อปสินค้ากับ Shopee นะครับ ก็ก่อนจากกันไปเหมือนเดิมฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้เวลาที่มีวิดีโอใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้เอาไปปรับใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็ท้ายสุดสุดท้ายก็คือทุกๆวิดีโอที่ทำขึ้นจากประสบการณ์จากการใช้งานนะครับ ก็ไม่มี pattern ตายตัวแต่รับรองว่าสามารถเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆได้แน่นอนนะครับ เพื่อนๆที่มีความรู้ด้านนี้ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมให้ความรู้กันได้นะครับ จะได้เป็นวิทยาทานจะได้เอาไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โอเคนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ